สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube มาจ้า หลังจากฝนตกเมื่อคืนนะจ้า ฝนตกแห้งแห้งเพื่อนๆจ้า บ้านติ๊กสุรินทร์ฝนตกแห้ง อ่า ตื่นเช้ามานี่ก็มาเห็นเห็ดจ้าเพื่อนๆ นี่จ้า เห็ดขอน เห็ดขอนธรรมชาติเกิดเองจากธรรมชาติด้วยจ้า ขอนบักม่วงจ้าเพื่อนๆจ้า นี่เตะเป็นต้นบักม่วงที่ว่ามันผุนะจ้า มันแห้งมันผุ อ่า เห็ดเขาก็เลยได้ออกมานำตามขอนนี้เลยจ้าเพื่อนๆ แต่มาซอยที่เก็บเห็ดได้จ้าเพื่อนๆ แหกมันปีแรกด้วยจ้าเพื่อนจ้านี่ได้เก็บเห็ดขอนจ้านี่ กำลังอ่อนๆได้จ้า แกงกำลังเสบเลยจ้าเพื่อนๆ แหกหมานปีแรกเลยจ้านี่ มาซอยเก็บเห็ดกับติ๊กเด้อจ้านี่ งามๆเลยจ้า กำลังกินได้พอดีเลยจ้าเพื่อนบ่แก่บ่อ่อนแห้งจ้า ดอกก็งามๆใหญ่ๆจ้ะ สีขาว ขาวแบบ ขาว นุ่นนะจ้า หูยงามแห้งจ้ะสะอ้อนหลายจ้ะ มานึกว่าตื่นเช้ามา มื้อนี้สิพ้อเห็ด งามๆเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า หลังจากฝนตกแห้งเลยจ้า เห็ดเขาก็ได้ออกตามขอนไม้ หลังบ้านติ๊กจ้าเพื่อนๆจ้า โอ้ยสะอ้อนแห้งจ้า มาซอยเก็บด้วยจ้าเพื่อนๆจ้า มาซอยเก็บแน่นี่ งามแห้งจ้ะ ฝนตกของปีแรกเลยจ้าที่ตกแบบ ตกหนักเลยจ้า ตื่นมากะแหกม้านเลยจ้าเพื่อนๆจ้า มาหลังบ้านมาเก็บ ผักหลังบ้านจ้าพอเห็ดโขน อุ้ยตื่นเต้นแห้งจ้าเพื่อนๆจ้าสะออนแห้งนี่ เก็บจะได้สิเมดเนาะหลายเถอะเพื่อนๆ มาซอยเก็บเลยจ้า อู้อันนี้ดอกใหญ่แห้งจ้านี่ ดอกเริ่มเทิมเลยจ้า ค่อยๆเก็บจ้าเพื่อนๆจ้า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าสู่ฤดูฝนเนาะจ้า แต่พอดีฝน เมื่อวานก็เป็นฝนพายุจ้าเพื่อนๆจ้า สุรินทร์บ้านติ๊กฝนตกแห้ง หนักเลยจ้าเพื่อนๆจ้า บ้านเพื่อนๆฝนตกบ่ น่าสิตกทั่วเลยเนาะจ้าช่วงนี้ ฝนตกนะกะมีแต่ความหมานเนาะจ้าอุดมสมบูรณ์เลยจ้าเพื่อนๆจ้า บ่ว่าแต่เห็ดกะพากันออกหลายเลยจ้าช่วงนี้ เริ่มออกเนาะจ้า ติ๊กก็สิค่อยๆเก็บเด้อจ้า บ่ฟ้าวจ้าเพื่อนๆมาเก็บเห็ดนำกันจ้า สะออนสีเขาจ้าสีขาว สีขาวงามแห้งจ้าเพื่อนๆจ้า สันว่า อยู่น้ำสวนผู้อื่นก็บ่หาเก็บดอกจ้าพอดีอยู่น้ำสวนบ้านติ๊กจ้าเพื่อนๆจ้า ถือว่าหมาเลยจ้า มางอกมาเกิดอยู่สวนบ้านเจ้าของเนาะจ้าเพื่อน จะว่าสวนผู้อื่นก็บ่หาเก็บดอกจ้า เป็นของ ของเขาเนาะจ้า อันนี้ของเจ้าของเก็บแบบสบายเลยจ้า เพื่อนๆจ้าทางนี้ดอกใหญ่แห้งเพื่อนๆดอกบ้านหนู ดอกใหญ่แห้งจ้านี่ เพื่อนๆมาเบิ่งเด้อจ้านี่ อู้ อู้สะออนแห้งจ้าเห็ดขอน ต้นบักม่วงจ้าเพื่อนๆ อู้ดอกงามแห้ง ดอกใหญ่ก็ขาวเลยจ้านี่ โอ้ ยังมาหันเบิดอีกแล้วจ้าเพื่อนๆจ้านี่ มาซอยเก็บเนี่ยจ้า ติ๊กก็สิเก็บไปเรื่อยๆเด้อจ้าเพื่อนจ้า นี่งามแห้งจ้าเพื่อน อู้สะออนแห้ง ปีแหลกแหกหมาเด้อจ้านี่ฝนตกแห้งเมื่อคืน อันนี้ก็สิเป็นตอม่วงที่โดน โดนไฟเด้อจ้านี่ ก็ก็สิออกแบบนี้จ้ะ ลักษณะการออกของเขาจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆโอ้งามแฮง กบเขียดกระหองเนาะจ้าช่วง หลังจากฝนตกแล้ว โอ้ธรรมชาติแห้งจ้าบ้านติ๊ก มีทั้งเห็ดธรรมชาติกินมีกบเขียดด้วยจ้าเมื่อคืนยายก็ไปส่อง อึ่งอ่างส่องเขียดก็ได้กินเลยพ่อได้กินจ้าเพื่อนๆจ้า ไปส่องไปจับอยู่บ้านสวนโคกหนองนาจ้า พอดีติ๊กบ่ได้ไปเนาะจ้าเมื่อเมื่อวานเมื่อคืน ป้ากับยายก็ไปส่องอึ่งอ่าง เขียดจ้ะกบเขียดก็พ่อได้กินอยู่ก็ห้องอยู่จ้าตอนนี้ ฟังเสียงเขียดด้วยจ้ะเก็บเห็ดขอนงามๆจ้ะเพื่อนๆ โอ้ยงามแฮง โอ้ยสะอ่อนหลายจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆจ้า จะได้เต็มครัวเด้อจ้านี่เพื่อนๆมาออกหลายแห้งเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า อู้เห็ดขอนแหกมาเลยจ้ะ ฝั่งนี้ก็มีอีกจ้าเพื่อนๆนี่มาจ้านี่ มาฝั่งนี้อีก ดู เก็บม้วนจ้าเพื่อนๆจ้า พออยู่น้ำสวนเจ้าของเนาะ จันเก็บอยู่สวนผู้อื่นกับประกล้าเก็บของเขาเนาะจ้า อันนี้สวนของเจ้าของเก็บม้วนเลยจ้าบ่ฟ้าวจ้าเพื่อนๆ มดแดงกับกัดโอ้ย ฝนตกมดแดงออก นี่เด้อจ้าเพื่อนบ้านมดเด้อนี่ เก็บเห็ดขอนมือเลือกตั้งเด้อจ้าเพื่อนจ้า วันนี้เป็นวันเลือกตั้งจ้าติกก็ไปใส่ซิทธิ์เลือกตั้งมาแล้วเด้อจ้า มาหลังบ้านหลังสวนกะโอ้พอเฮ็ดจ้า วันนี้วันดีจ้าเพื่อนๆ วันหยุดวันอาทิตย์เด้อจ้ามื้อนี้วันอาทิตย์ที่สิบสี่เดือนพฤษภาคม เป็นวันเลือกตั้งจ้าก็ไปเลือกตั้งมาเขามาสวนก็เห็นเห็ด อุ้ยจ้าเพื่อนๆจ้านี่ เต็มครุเลยเพื่อนๆ เสือไปเฮ็ดอีหยังกินดีเนาะเพื่อนๆจ้า เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะจ้าทั้งแกง ทั้งผัดจ้า ทั้งลาบเนาะจ้าเพื่อนๆแล้วแต่สิมักเลยเนาะจ้า เห็ดขอนธรรมชาติ โอ้ยเต็มตะกร้าเลยจ้าเพื่อนๆจ้า โอ้บ่แม่นตะกร้าเต็มครุ เพื่อนๆนะเบิ่งจ้านี่ โอ้ยสะออดเด้ แหกมันปีแรกฝนตกหนักได้กินเห็ดขอนอยู่สวนจ้าเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านจ้าที่เข้ามาชม ช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อจ้าเพื่อนๆจ้าสำหรับมื้อนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า